คิดได้ไงเอาไม่ได้ดิกำลังฮิตเลยโอ้โหวันนี้แหมวันดีเลยที่จริงคนอื่นก็ใส่ชุดอื่นหมดนะ
ของครับ
นี่มีคนเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็นานแล้วเลย
<coughs> บรรยากาศล่าสุดนะครับหน้าบ้านลุงนะครับ
อ้าวลืมแป๊บนึง
กับข้าวมาพร้อมกันบอก
เดี๋ยวปักหมุดแป๊บนึง
นี่ครับคึกคักมากนะครับวันนี้เช้า บรรยากาศล่าสุดที่กกอกนะครับก็คึกคักพอสมควร ที่ลานปู่ปาริจิตนะครับนี่เดี๋ยวจะมีงานเนาะปู่มุนีแจ้งว่าวันที่10จะมีงานที่หน้าองค์ปู่นะครับเป็นงานบวงสรวงงานใหญ่เลยนะครับ ก็รอติดตามนะครับผมอีกไม่กี่วันละ
นะครับก็แอดไลน์เข้าไปก่อนนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันเปิดตัวนะครับของนะครับ
อีกไม่กี่วันนะครับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ของพี่อา นะครับผลิตภัณฑ์นะครับบำรุงตับ นะครับสำหรับคนที่นะครับดื่มเหล้าเยอะนะครับสำหรับคนที่นอนน้อย นะครับแล้วก็ นะครับคนที่มีอายุมากนะครับยาบำรุงตับซื้อ2แถม1นะครับแถมชิงรางวัลนะครับทองคำ นะครับชิงรางวัลทองคำด้วย นี่ถนัดแบบนี้ดีกว่า ครับชิงรางวัลทองคำแล้วก็นะครับสินค้าอีกมากมายนะครับเฉพาะวันนี้นะครับสำหรับนะครับก็เดี๋ยวจะมีนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับของพี่น้อง FC
มีทองด้วยเหรอปู่ มีทองด้วยนะ
มีครับมีทองคำครับผมนะครับน่าจะประมาณเท่าไหร่นะ
3 เส้น
3 เส้นครึ่งสลึงเนาะ
ครึ่งถึง
ครึ่งสลึง นะครับช่วงนี้ทองแพงฮะนะฮะทองแพงมาก นะครับก็เดี๋ยวสำหรับนะครับพี่น้อง FC ที่อยู่ตามช่องนะครับยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะนะครับเข้าร่วมกิจกรรมได้หมดเลย นะครับชุดละเท่าไหร่ครับชุดละ 1,850 บาทฟรีส่งนะครับทุกอย่างเลย
ไม่ก็พูดถึงชุดโกโกวา
นะชุดอ๋อพูดถึงชุดโกโกวาไม่รู้เหมือนกันครับก็ซื้อมาให้ใส่ ครับผม ครับขอบคุณมากครับนะครับก็ add ไลน์เลยครับ DJPU99 นะครับหรือ 0926854825 ครับ นี่ครับ สามารถที่จะสั่งได้เลย อ๋อธรรมดาครับผมเห็นแล้วลูกพี่ผมใช่ไหมนู่นงานคุยไปนะครับเป็นจิ้งจกเกาะหลังคาอยู่ <laughs> นะครับธรรมดาฮะนะครับนี่แหละ ก็ผมบอกแล้วครับเขาไม่ได้ไปทำอะไรมากหรอกนะคือถ้าเขาเริ่มเราก็ตอบเขาอุตส่าห์ปุจฉามาเราก็วิสัชนาไปว่าคือเฮ้ยมันเป็นพื้นที่บ้านเขาเปล่าวะ มันจะยุ่งอะไรอ่ะ นะครับมันจะผิดอะไรอ่ะใช่ไหมล่ะมันเป็นที่ส่วนตัวเขาอะนะครับที่ส่วนตัวเจ้าของก็ดูของเจ้าของไปนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ใช่ครับ นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวบอสจะขับรถมานะครับพอดีผมมาก่อน ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์
บรรยากาศล่าสุดนะครับผม
นะครับกดไลค์กดแชร์กันเลยนะครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวมีงานเปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์ของรีอานะครับ ก็มีเห็นว่าแจกทองด้วยนะครับ ก็เป็นการ confirm จากปู่นะครับจากปู่ สื่อรัฐนี่ครับรถปู่ครับสื่อรัฐ
นะครับแอดเข้ามาแล้วไม่รู้ใคร อ๋อไม่เจี๊ยบ
บรรยากาศล่าสุดนะครับ
เห็นแล้วนะครับ แม่เจี๊ยบ นะครับแอดเข้ามาแล้วนะครับ
อันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะก็เดี๋ยวสักบ่ายๆนะครับเที่ยงๆบ่ายๆเอ็มก็จะเดินทางกลับนะ หนาวไหมเพื่อน
หนาวครับ หนาวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
หนาวนะ
เย็นแบบ จะเยือกเลย
16 องศาเมื่อคืน
โอ้นอนแบบโอ้โหทรมานมากเลย ไม่คิดว่าเดือนเมษาจะหนาวเนาะ
แต่วันนี้ไม่เท่าเมื่อวานนะ
อ่ะ
เมื่อวานจะหนาวกว่า
วันนี้โอเคแต่เมื่อวานนี้เย็นเฉียบเลย
วันนี้อุ่นครับผม
ลมด้วย วันนี้ยังโอเคเนาะ ยังอุ่นๆ
ครับล่าสุดหน้าบ้านลุงนะครับลุงก็ตื่นแล้วเนาะตื่นแล้ว เปิดผ้าม่านแล้วนะครับ
ครับตอนนี้ก็ TFC ให้ได้ทองคำนะครับ
ก็อัปเดตสถานการณ์นะครับที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ เมื่อกี้เนาะก็มีพ่อผู้ใหญ่เนาะมาคุยด้วยนะครับซึ่งในคลิปแรก เตรียมลงไปก็ย้อนไปดูได้นะครับ ก็มี น่าจะเป็นคุณนายเนาะของเลขาธิการ ของกระทรวงนะครับ ยุติธรรมเนาะ เป็นภรรยามาด้วยนะครับท่านด็อกเตอร์ อะไรนี่นะครับผมจำชื่อไม่ได้ด็อกเตอร์ท่านจะเป็นด็อกเตอร์นะครับมาร่วมงานในวันที่10นะครับ ก็จะร่วมกับลุงพลป้าแตนแล้วก็พ่อใหญ่นิ่มนะครับที่เป็นหลักๆที่อยู่ที่นี่ ก็อัปเดตล่าสุดนะครับหน้าบ้านลุงนะครับตอนนี้ เช้าๆนะครับ6 โมง 7 โมงนะครับ แมนยูนะครับ 1-1 นะครับเมื่อคืน 1-1 นะครับ 1-1 ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับพวกเราก็ใส่เสื้อกันหนาวกันเกือบ ทุกท่านนะครับพี่แอนก็ใส่ หลายคนนะครับใส่นะครับ อากาศมันเย็นนะครับผม ทักทายเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะเมนต์นะครับนี่ลมดูลม อยู่ในต้น ยางนะครับ อากาศดีนะครับที่กกอกอากาศดีมากๆ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ล่าสุดจริงๆเช้าๆนะครับ ที่กกอกนะครับผม บอสหรือเปล่านะครับ น่าเป็นบอสของรีอาเนาะใช่ไหม